คุณผู้ชมคะกลับเข้ามาช่วงที่ 2 ของรายการ Business Model ไขความลับหาหุ้นเติบโตนะคะ เมื่อสักครู่นี้เราฟังไปแล้วนะคะ จากคุณอดิเรก ศรี ประทักษ์นะคะ เป็น CEO ของ CPF นะคะ การลงทุนจะเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ปัจจุบันนี้นะคะ สัดส่วนรายได้ของ CPF เนี่ย 65% มาจากต่างประเทศแล้วนะคะ ที่เหลือก็เป็นในประเทศอีก 5 ปีข้างหน้า คุณอดิเรกบอกเลยนะคะ จะมุ่งเน้นรายได้ที่จากมาจากต่างประเทศเนี่ย 75% ที่เหลือก็จะเป็นในประเทศนะคะ และสิ่งที่สำคัญนะคะ หลังจากที่ได้สร้างต้นน้ำโดยเฉพาะฟาร์มเนี่ยค่อนข้างจะมั่นคงแข็งแรงแล้ว คุณอดิเรกบอกว่าจากนี้ไปค่ะ จะขึ้นไปสู่อาหารสำเร็จรูปมากขึ้นนะคะ ตามพฤติกรรมของผู้บริโภคทั่วโลกนะคะ แล้วก็จะกิน margin สูงขึ้นค่ะ แต่สิ่งที่เป็นอุปสรรคก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องกฎระเบียบการค้าขายระหว่างประเทศ อันนั้นเป็นอุปสรรคสำคัญนะคะ โมเดลธุรกิจแบบอาหารครบวงจร แล้วก็ลงทุนในต่างประเทศนี้สองท่านของเราแขกประจำรายการกูรูประจำรายการของเราจะมองอย่างไรนะคะ ดรนิเวศน์ เหมวชิรวรากรนะคะนักลงทุนหุ้นคุณค่า และดรวิศิษฐ์ องค์พิพัฒนกุล นักวิเคราะห์หุ้นคุณภาพค่ะ สวัสดีทั้งสองท่าน
ครับ
สวัสดี
ค่ะ
สวัสดีครับครับ
ครับ
ค่ะ เช่นเดิมนะคะ ขออนุญาตเริ่มที่คุณวิศิษฐ์ก่อนนะคะ คุณวิศิษฐ์มอง CPF อย่างไรนะคะ เพราะว่า CPF เขาบอกว่าเขาเป็นธุรกิจอาหารครบวงจร แล้วก็ไปเติบโตในต่างประเทศด้วย ขายทั้งในต่างประเทศ แล้วก็ลงทุนทั้งในต่างประเทศค่ะ
ครับ CPF เนี่ย Business Model เนี่ยเขาก็คือเป็น business ที่เป็นเรียกว่ามี backward integration นะครับจาก backward integration เสร็จเนี่ยก็คือเป็น forward นะครับเขาเริ่มธุรกิจมาจากเรื่อง feed แล้วก็ฟาร์ม feed คืออาหารสัตว์นะครับฟาร์มคือการเพาะเลี้ยง สัตว์ต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสุกรนะครับ
ค่ะ
ไก่นะครับรวมทั้งเรื่องเกี่ยวกับตัว เรื่องเกี่ยวกับสัตว์น้ำต่างๆนะครับ
ค่ะ
จาก feed นะครับฟาร์มนะครับนำไปสู่ food นะครับซึ่งต่างๆเนี่ยนำสู่เรื่องเกี่ยวกับforward integration นะครับ
อืม
สิ่งที่เกิดขึ้นของ CPF เนี่ยต้องยอมรับว่าตอนนี้เนี่ยตัว สัดส่วนรายได้ที่มาจาก feed ของเขาเนี่ยนะครับประมาณ 53% นะครับตัวฟาร์มเนี่ยประมาณ
ค่ะ
36% นะครับตัว food เนี่ยประมาณ 12% สังเกตไหมครับว่าไม่ว่าจะเป็น feed หรือฟาร์มเนี่ย ทั้งสองอันเนี่ยจะมีเรื่องเกี่ยวกับ การแกว่งของตัวกำไรขั้นต้นสูงมากเลยนะครับสังเกตนะครับว่าทั้งสอง ธุรกิจประเภทนี้เนี่ยมีการแกว่งตัวค่อนข้างสูงนะครับเพราะว่าเนื่องจากนี้ครับว่าไม่ว่าจะเป็นฟาร์มเนี่ยฟาร์มมันมีเรื่องเกี่ยวกับการเลี้ยงกุ้งใช่ไหมครับหรือว่าเรื่องเกี่ยวกับราคาของสุกรราคาของเนื้อสัตว์ปีกต่างๆเนี่ยนะครับซึ่งก็คือแกว่งตัวตาม
เพราะอะไรคะ อืม
ภาวะเศรษฐกิจโลกนะครับรวมทั้งภาวะการเลี้ยงต่างๆของโลกด้วยนะครับเนื่องจากผู้เล่นที่เล่นอยู่ในตลาดนี้เนี่ยมันเป็นเรียกว่า
อือฮึ
commodity นะครับ commodity คือมีผู้เล่นหลายรายนะครับไม่ว่าจะเป็นจีนบราซิลต่างๆเนี่ยนะครับฉะนั้นเนี่ยเวลาวิเคราะห์ของ CPF เนี่ยในแง่ของตัวฟาร์มเองเนี่ยจะต้องมอง global view เลยนะครับจะต้องมองเกี่ยวกับภาพของโลกนะครับว่า commodity เป็นยังไงนะครับ
อืม
อันที่1นะครับส่วนเรื่องของตัว feed เนี่ยแน่นอนตัว feed เนี่ยอาหารสัตว์เนี่ยนะครับซึ่งมีอะไรครับมีราคาของพวกกากถั่วเหลืองเอยนะครับราคาข้าวโพดนะครับ
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับตัวของ commodity โลกเหมือนกันราคา commodity โลกนะครับฉะนั้นการวิเคราะห์ CPF เนี่ยจะต้องเข้าใจเรื่องวัฏจักรนะครับของ commodity โลกให้ดีนะครับเพราะว่าทั้งสองอันเนี่ยเป็นรายได้เกือบประมาณสัก 70-80% ของทาง CPF นะครับซึ่งบริษัทก็พยายามที่จะเรียกว่า forward integration ไปทำ food นะครับ food เนี่ยเข้าใจว่าทำเมื่อ 4-5 ปีหลังนะครับ
ค่ะ
ซึ่ง food ตรงนี้เนี่ยก็จะทำให้ margin ของเขาเนี่ยเริ่มมีเสถียรภาพมากขึ้นนะครับซึ่งนั่นเหตุผลว่าทำไมหุ้น CPF เนี่ยถูก re-rated นะครับก็คือเมื่อก่อนเนี่ย PE อาจจะเลขตัวเดียวนะครับตอนนี้ก็เริ่ม PE เป็นเลข 2 ตัวนะครับ2หลักนะครับซึ่งระดับกลางๆนะครับซึ่งหมายความว่าการที่เขาทำ forward integration เนี่ยจาก feed ฟาร์มมาเป็น food เนี่ยก็ถือเป็นกลยุทธ์ที่ อย่างน้อยเนี่ยคือทำให้ตัว margin เขามีเสถียรภาพมากมากขึ้น ไม่ขึ้นอยู่กับวัฏจักรของ commodity สินค้าโภคภัณฑ์โลกนะครับนั่นคือ business model ของ CPF นะครับ
ค่ะ
แต่ ตอนนี้เนี่ยบริษัทเนี่ยเข้าใจว่ามี operation ในต่างประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นตุรกีรัสเซีย มาเลเซียก็มีจีนนะครับรวมทั้งเรื่องของแอฟริกานะครับก็ต้องยอมรับว่าคือการที่มี operation ในต่างประเทศเนี่ยจนกระทั่ง operation ของต่างประเทศอาจจะถึง 65% 70% ในอนาคตเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือนักลงทุนอาจจะต้องดูเรื่อง
ค่ะ
เรียกว่าค่าเงินของสกุลเงินต่างๆนะครับรวมทั้งเหตุการณ์ที่เป็นเรียกว่า geopolitics นะครับก็คือเหตุการณ์ต่างๆของโลกเนี่ยนะครับกับ CPF นะครับ
ค่ะ
ก็คือกล่าวโดยสรุปเนี่ยนะครับก็คือการลงทุน CPF เนี่ยก็อาจจะต้องดูเรื่อง commodity cycle commodity โลกนะครับรวมทั้งเรื่องเกี่ยวกับตัว geopolitics ต่างๆนะครับการที่ว่าเขามีรายได้เนี่ย exposure หมายถึงว่าอิงกับ commodity โลกเนี่ยทำให้ตัวเรียกว่า gross profit margin ของเขาเนี่ยเคยแกว่งตัวนะครับระหว่าง 8% ถึง 18%
โอ้ห่างมาก
นะครับใช่ครับ
ผันผวนเยอะ
ใช่ครับเนื่องจากเป็นเรียกว่าเป็นวัฏจักรจริงๆนะครับก็คือ
ค่ะ
8% ถึง 18%เนี่ยในรอบ20 ไตรมาสหลังนะครับ 20 ไตรมาสหลังก็คือมา 5-6 ปีหลังเนี่ยนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือถ้าเราสามารถลงทุนในภาวะที่วัฏจักรต่ำเราสามารถขายในวัฏจักรสูงเนี่ยก็เป็นเรื่องดีนะครับ
ค่ะ อืม
ฉะนั้นเนี่ยการลงทุน CPF เนี่ยจะต้องอ่านวัฏจักรของ Commodity ให้ถูกครับ
ค่ะเดี๋ยวกลับมาที่คุณวิศิษฐ์นะคะว่า
ครับ
แล้วคุณวิศิษฐ์เนี่ยมองใน community วัฏจักรที่อยู่นะคะประมาณ 78% อย่างที่คุณวิศิษฐ์วิเคราะห์มานะคะว่าเขาอยู่ใน feed และฟาร์มใช่ไหมคะฉะนั้นถ้าเขาขยาย
ใช่ครับ
food มากขึ้น เท่ากับว่า margin เขาจะเพิ่มขึ้นหรือเปล่า ซึ่งคุณอดิเรกก็บอกเหมือนกันว่า
ครับ ครับ
เขาจะขยายในส่วนของ food เนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะคะ
ครับ
ทีนี้มาถึงอาจารย์นิเวศน์นะคะอาจารย์บอกว่าเวลาลงทุนเนี่ยให้ดูว่ามันเป็นปัจจัย
ครับ
4 หรือเปล่า อาหารนี่เป็นปัจจัย 4 นะคะอาจารย์คะ
เป็นนะเป็น
<laughs> อาจารย์มองภาพ macro ยังไงคะ มองคล้ายๆคุณวิศิษฐ์ไหมคะ
คล้ายกันนะในแง่ที่ว่าจริงๆต้องบอกว่าธุรกิจ ทั้ง feed ทั้งฟาร์ม food อาจจะไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ
ค่ะ
แต่ว่า feed กับฟาร์มนี่มันก็70กว่า 80%ก็ไปแล้ว 80% 80 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ
ใช่ค่ะ
เป็นธุรกิจที่ผมบอกว่าเป็นธุรกิจที่ low margin กำไรน้อยเป็น commodity แล้วเป็น commodity แบบเขาเรียกว่า soft commodity คือพอดีพบคนอื่นผลิตเพิ่มอะไรต่างๆเนี่ยมันไม่เหมือนกับน้ำมันบางทีถ้าขาดก็ขาด ราคาขึ้นไปสูงลิ่ว
ค่ะ
อาจจะอยู่นานใช่ไหม commodity อื่นเช่น ระวังเรือใช่ไหมพอเรือขาดปุ๊บโอ้โหขึ้นหลายปี แต่ธุรกิจพวกเกี่ยวกับอาหารอะไรนี้มันภายในครอบเดียวปีเดียว ผลิตได้เลยใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันเป็นธุรกิจที่เรียกว่า
อืม
แย่10 ปีดีปีหนึ่ง อันนี้อาจจะมากอาจจะมากไปนิดนึงแต่ว่า
แย่ 10 ปีดีปีหนึ่ง ค่ะ
คือให้ดู magnitude เป็นอย่างนั้น มันก็ธุรกิจเหล็กที่หรือว่าอะไรบางอย่างที่แบบว่า10 ปีดีปีเดียวอะใช่ไหมที่มันแบบ คือพอคุณดีปุ๊บเดี๋ยวคนอื่นก็มา
ค่ะ
คือมันเป็นอะไรที่แบบ ลำบากเป็นธุรกิจที่ลำบาก
มาจิ้นน้อย
จริงๆ CPF เองเนี่ยช่วงหนึ่งก็เคยดี ดีเพราะว่า อยู่ๆก็ทั้ง feed ทั้งฟาร์มทั้ง food ดีหมด
ค่ะ
แต่ตอนหลังนี่บางทีดีอย่างหนึ่งอีกอย่างไม่ดีกุ้งดี หมูดี ไก่ดีอะไรดี อย่างนี้ก็ขึ้น แต่อยู่แป๊บเดียวหลังจากนั้นไอ้นี่ก็เสียไอ้นี่ก็แย่ไก่ก็แย่หมูก็แย่กุ้งก็แย่ หรือว่าดีอันหนึ่งเสียเอาสองอย่าง ดีสองอย่างเสียอย่างหนึ่ง สุดท้ายก็คือดีสั้นมาก ดีสั้นมาก
ค่ะ
แต่เสียยาวเสียยาว
อือฮึ
มันก็ไม่คำว่าเสียคือภาวะไม่ดีอ่ะไม่ดีมันยาว
อยู่ในสถานการณ์ย่ำแย่ยาวนานกว่าที่ดีมากๆ
มันเป็นธุรกิจที่ลำบากพูดง่ายๆนะแข่งกันหนักมากแข่งกันสมบูรณ์ใช่ไหมนานๆจะมีจังหวะที่มันแบบ
ค่ะ
อยู่ๆก็ อันนี้ก็ขาดอันนี้ขาดอะไรพร้อมๆกันแล้วก็ดีขึ้นมา
ค่ะ
ทีนี้ ประเด็นอยู่ตรงนี้ด้วยครับว่า CPF เองตอนหลังๆเนี่ยก็ขยายเยอะ ใช่ไหม
ไปในต่างประเทศ
ไปขยายต่างประเทศแล้วก็ซื้อกิจการเยอะๆ ทีนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่า เอ๊ะเราไปซื้อมาเนี่ยมันคุ้มไหม ใช่ไหมต้นทุนเราสูงเกินไปไหม เราให้ค่าวายูมันสูงเกินไปไหมอะไรไหมใช่ไหมถ้าเกิดกลายเป็นว่าที่เราซื้อเนี่ย เพราะเราอยากซื้อ ราคามันจะสูง พอสูงมาเนี่ยธุรกิจมันก็ไม่ค่อยดีอยู่แล้ว
ค่ะ
ยิ่งเราซื้อแพง โอกาสที่มันจะได้กำไรมันก็ยากหรือใช้เวลานานกว่า จะคืนมา
ค่ะ
ใช่ไหมทีนี้ถ้าเราซื้อไปเรื่อยๆซื้อไปเรื่อยๆเนี่ย มันก็เหมือนกับว่าเราก็ลงทุนไปเรื่อยๆ หวังว่าอนาคตจะดี แต่พอจะดีคุณก็ลงอีกลงอีกลงอีก แล้วเมื่อไหร่จะดี
อือฮึ
ใช่ไหมเพราะนั้นเราจะเห็นว่าหลายปีที่ผ่าน
หมายถึงว่าช่วงเวลาของการเก็บเกี่ยว
มันยาวไปเรื่อยๆมันยาวไปเรื่อยๆแล้วก็ พอจะดีเราก็ลงทุนใหม่
ค่ะ
พอลงทุนใหม่ไอ้ของใหม่มันก็ suffer มันก็ลำบากเพราะลงทุนใหม่ๆมันจะไม่ดี ก็กลายเป็นว่าการสภาวะที่กำไรไม่ค่อยดีเนี่ยมันต่อเนื่องค่อนข้างยาวหลายปีหลายปีที่ผ่านมาดูกำไรดูอะไรน้อยมาก
อือฮึ
ใช่ไหมดูเหมือนกับว่ากำไรที่เราได้เนี่ยที่ CPF ได้มาเนี่ยมาจากการขายหุ้
ค่ะ
นที่ถืออยู่ที่ดีๆใช่ไหม
ไม่ใช่แต่เรื่องของการดำเนินกิจการ
ไม่ใช่เรื่องการดำเนินกิจการการดำเนินกิจการไม่ได้กำไรเท่าไหร่
เป็นรายได้พิเศษอะไรอย่างเงี้ยนะอาจารย์
เป็นรายได้พิเศษใช่ไหมถ้าตัดการดำเนินการขายหุ้นออกไปเนี่ยมันจะเหลือน้อยมาก ก็เลยเป็นประเด็นว่าเอ๊ะ เรากำลังลงทุนในสิ่งที่มันผลตอบแทนน้อยมาก ใช่ไหมแล้วถ้าเราทำอย่างนี้เนี่ยมันก็ลำบากอะที่มันจะคุ้มค่าเพราะว่า
ค่ะ
เวลาเรากู้มาเราอะไรต่างๆเราก็มีดอกเบี้ยมีนู่นมีนี่ใช่ไหม แล้วถ้าเราซื้อแพงมันก็ return ก็ต่ำ ROE ก็ต่ำอะไรก็ต่ำใช่ไหม แล้วเราก็ยังไปลงอยู่
อือฮึ
อันนี้เป็นประเด็นแต่ว่าแน่นอนนะว่า ราคา CP เนี่ยก็ พูดง่ายๆลงมาเยอะ
ค่ะ
ลงมาเยอะมาก ทีนี้มันก็จะมีจังหวะเหมือนกันว่าก็ไม่แน่ เพราะว่าธุรกิจนี้ไม่มีความแน่นอนอยู่แล้ว คำว่าไม่แน่นอนไม่ได้แปลว่าเลวร้ายหมด อาจจะมีปีดีปีอะไรขึ้นมาใช่ไหมฮะ ถ้ามีอย่างนั้นขึ้นมาเนี่ย ก็หุ้นก็อาจจะแบบเฮ้ย
อืม
คนก็อาจจะมาดูใหม่ว่าโอ้นี่ถูกมาก
ค่ะ
เพราะว่าถ้าดูจากไซส์ กับตัว Market Cap ของหุ้นนะ มันก็ดูเหมือนกับว่า Market Cap มันเล็กนะเทียบกับยอดขายเทียบอยู่กับอะไรต่างๆเทียบอยู่กับขนาดธุรกิจ
ค่ะ อืม
ว่ามียอดขายปีตั้ง400,000 กว่าล้าน
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม Market Cap ก็แสนกว่าล้านอะไรเงี้ย
แสดงว่าราคาหุ้นลงมาต่ำมาก
มันลงมาต่ำมากส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่ามันไม่ดีสักทีไง
ค่ะ
มันไม่ได้กำไรสักทีนะตรงนี้ก็เป็นประเด็น
ค่ะ
แต่ว่าธุรกิจนี้ก็ไม่ใช่ธุรกิจที่ดีนะในแง่ของการทำกำไรเนี่ยธุรกิจที่ยากลำบากนะถึงแม้ว่า
อือฮึ margin
บริษัท
ไม่ค่อยเยอะไม่ค่อยเยอะใช่ไหมอาจารย์
จะเก่งก็ตามแต่เนื่องจากการแข่งขันมันแทบจะสมบูรณ์เนี่ย และการพัฒนาไปทำฟู้ดมันก็ไม่ใช่ง่าย
อืม
ใช่ไหมเพราะฟู้ดนี่มันขึ้นอยู่กับหลายๆเรื่องใช่ไหม
ค่ะ เดี๋ยวให้อาจารย์วิเคราะห์ต่อนะคะสำหรับการไปในปลายน้ำก็คือฟู้ดอาหารสำเร็จรูปที่เราเป็นคนที่บริโภคกันนะคะตอนนี้เทรนด์ไปตามนี้นะคะอาจารย์นิเวศก็ให้ไว้นิดหนึ่งนะคะว่าถ้าอยากจะลงทุนแล้วก็มีโอกาสเนี่ยมีเหมือนกันแต่ต้องวิเคราะห์ให้ดีว่ามันอาจจะเป็นช่วงที่ดีหมดเลยก็ได้นะคะที่อาจารย์บอกว่าดี1นะคะแล้วก็แย่ประมาณ9เนี่ยอาจารย์บอกในรอบ10ปีที่ผ่านมาเนี่ยต้องให้คุณวิศิษฐ์เป็นคนวิเคราะห์แล้วนะคะว่าแล้วเวลาที่เราวิเคราะห์สถานการณ์
ครับครับครับ เออ เออ
ของแมคโครนะคะก็คือตัวที่เป็น commodity ที่คุณวิศิษฐ์บอกนะคะจะต้องวิเคราะห์ให้ดีสำหรับ feed และฟาร์มใช่ไหมคะตรงนี้เนี่ยคุณวิศิษฐ์มองว่าช่วงเนี้ยไปจนถึงประมาณอีก
ครับ
3 ปีเนี่ยมันอยู่ในยุคไหนคะยุคที่กำลังจะขึ้นหรือเปล่าคะหมายถึงว่าแนวโน้มมันกำลังจะขึ้นหรือเปล่าของ commodity
ครับCPF นะครับก็คือยอดขายประมาณ 450,000 ล้านนะครับ
ค่ะ
Net Margin ประมาณสัก 2% นะครับนั่นหมายความว่าบริษัทเนี่ยมีลักษณะเป็น operating leverage ที่สูงมาก ฉะนั้นเนี่ยราคาผลิตภัณฑ์นะครับ ราคาที่ผลิตภัณฑ์นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวฟาร์มหรือตัว feed นะครับตรงนี้มีผลต่อกำไร bottom line เลยมีผลต่อกำไรขั้นต้นนะครับฉะนั้นเนี่ยการวิเคราะห์ CPF เนี่ยจะต้องดู 4 ปัจจัยนะครับปัจจัยแรกก็คือเรื่องเกี่ยวกับธุรกิจของตัวฟาร์มเป็นไงนะครับอันแรกก่อนนะครับฟาร์มนี่มีอะไรบ้างครับก็คือพวกปศุสัตว์นะครับไม่ว่าจะเป็นสุกรหรือสัตว์ปีกนะครับ เข้าใจว่าสัตว์ปีกเนี่ยนะครับ ตัวหวัดนกนะครับที่เกิดขึ้นนะครับเมื่อมาสัก 2015 นะครับเป็นหวัดนกที่ใหญ่มากนะครับของสหรัฐอเมริกานะครับซึ่ง ของเราเนี่ยก็ถูก เรียกว่าห้ามนำเข้า ปู่ย่าพันธุ์นะครับของสัตว์ปีกทั้งหลายนะครับ
ค่ะ
ก็จะทำให้ตัวปู่ย่าพันธุ์นี้ขาดแคลนนะครับก็เป็นไปได้นะครับว่าราคาสัตว์ปีกเนี่ยก็จะปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับในครึ่งปีหลังของปีนี้นะครับเพราะว่าเนื่องจากปู่ย่าพันธุ์เนี่ยจะมีอายุประมาณสัก18 เดือนนะครับถ้านับตั้งแต่ปี 2015 เป็นต้นมาเนี่ยก็ตอนนี้ก็มา 13 เดือนแล้วนะครับฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือก็ต้องจับตาดูครึ่งปีหลังของปีนี้นะครับว่าราคาปศุสัตว์นะครับสัตว์ปีกต่างๆเนี่ยนะครับก็จะทำให้เรื่องเกี่ยวกับราคา สัตว์ปีกนี่เพิ่มขึ้นนั่นก็จะช่วย
ค่ะ
farm business นะครับอันที่2เนี่ยเรื่องราคาสุกรนะครับสุกรเนี่ยนะครับก็คือต้องยอมรับว่าภัยแล้งนะครับก็จะทำให้
ค่ะ
ราคาสุกรเพิ่มขึ้นเนื่องจากว่าปริมาณน้ำต่างๆเนี่ยที่ไปทำเรื่อง สุกรต่างๆเนี่ยนะครับ ก็จะทำให้สุกรเนี่ยมีการเลี้ยงน้อยลงนะครับราคาสุกรก็มีโอกาสเพิ่มขึ้นนะครับก็อย่างที่เรียนนะครับว่าธุรกิจฟาร์มเนี่ยนะครับ มีโอกาสที่จะฟื้นตัวในปีนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสุกรเรื่องของสัตว์ปีกนะครับรวมทั้งเรื่องของตัวสัตว์น้ำนะครับที่ท่านประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ CPF บอกนะครับฉะนั้นเนี่ยธุรกิจฟาร์มเนี่ยผมคิดว่าดีขึ้นนะครับ
ค่ะ
ธุรกิจ feed เนี่ยนะครับต้องยอมรับว่าคือ feed เนี่ยราคายังไม่เห็นชัดแน่นอนนะครับ
ค่ะ
ตัวข้าวโพดเองนะครับตัวถั่วเหลืองเองต่างเนี่ยก็อยู่ในเรียกว่า ทรงนะครับเรียกว่าทรงนะครับฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือจะต้องจับตาดูธุรกิจ feed ซึ่งเป็น
อาหารสัตว์
สิ่งที่ นำรายได้ให้กับทาง CPF เนี่ยเกือบ 53% เลยนะครับก็ถือว่าสูงมากนะครับ
ค่ะ อืม
ฉะนั้นเนี่ยคือในเมื่อตัวฟาร์มดีขึ้น food มีความเสถียรภาพมากขึ้น Key ปัจจัยที่สำคัญที่สุดก็คือการอ่านราคา feed นะครับราคาพวกเกี่ยวกับถั่วเหลืองนะครับราคาเกี่ยวกับข้าวโพดต่างๆนะครับซึ่งผมยังไม่เคยทำเรื่องเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างภัยแล้งกับราคา feed นะครับไอ้ตรงนี้ต้องกลับไปทำการบ้านดูนิดนึงนะครับว่าจะมีความสัมพันธ์ยังไงนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ถัดมาเนี่ยเรื่องของตัว CPF เนี่ยนอกจากตัววิเคราะห์เรื่องราคาผลิตภัณฑ์เสร็จนะครับอาจจะต้องดูว่าธุรกิจที่เขาลงทุนในต่างประเทศเนี่ยไม่ว่าเป็นตุรกีมาเลเซียนะครับจีนเวียดนามนะครับเข้าใจว่า ธุรกิจต่างประเทศของเขาเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นจีนเวียดนามเนี่ยเริ่มมีเรียกว่า break even ขึ้นแล้วนะครับฉะนั้นเนี่ยถ้าธุรกิจต่างประเทศที่เขาลงทุนเนี่ยนะครับที่เขาลงทุนหนักๆเนี่ยเมื่อสัก3-4 ปีแล้วเนี่ยนะครับสามารถออกดอกออกผลได้ สามารถที่จะทำเรื่องเกี่ยวกับ break even ได้นะครับตรงนี้ก็จะทำให้ contribute มาสู่เรื่องเกี่ยวกับกำไรของเขานะครับ
อืม
ฉะนั้นเนี่ยตัว CPF เนี่ยก็อาจจะเป็นปีที่เขาเก็บเกี่ยวสิ่งที่เขาลงทุนไปเมื่อ 3-4 ปีแล้วนะครับ
คุณวิสิตเท่าที่ไปดูมาแล้วเนี่ยเขาเริ่มที่จะเก็บเกี่ยวได้ยังคะ
ครับตัวเวียดนามกับจีนดีขึ้นนะครับนะครับในขณะที่ว่าพวก
ค่ะ
ยุโรปนะครับไม่ว่าตุรกีรัสเซียเนี่ยก็อาจจะเรียกว่ายังไม่ break even มากนะครับฉะนั้นเนี่ยผมเข้าใจว่าแต่ operation ใหญ่ๆของเขาเนี่ยอยู่ที่จีนกับเวียดนามนะครับซึ่งดีขึ้นนะครับดีขึ้นนะครับการที่เดียวกันเนี่ยเขาลงทุนในแอฟริกาเนี่ยนะครับก็อาจจะเป็นเรียกว่าเป็น
อืม
frontier market นะครับ
ค่ะ
ก็อาจจะเป็น portfolio ที่เล็กนะครับ ของบริษัทนะครับซึ่ง frontier market แบบนี้เนี่ยถือว่าเป็น question mark นะครับ question mark แต่ว่าเนื่องจากบริษัทเนี่ยเรียกว่าวางเท้าหนึ่งข้างเข้าไปในแอฟริกานะครับถ้าประสบความสำเร็จเนี่ยก็จะเป็นตลาดที่ใหญ่นะครับเข้าใจว่าราคาของผู้ปศุสัตว์เนี่ยของแอฟริกาเนี่ยราคาสูงกว่าในปัจจุบันของเมืองไทยนะครับฉะนั้นเนี่ยก็เป็นอะไรที่บริษัทก็มองระยะไกลนะครับว่า
อืม ค่ะ
สิ่งที่เกิดขึ้น แต่ว่าระยะปี 2 ปีเนี่ยผมให้จับตาดูราคาของเรื่องเกี่ยวกับฟาร์มนะครับซึ่งน่าจะดีขึ้นสำหรับปี 2016 นี้นะครับซึ่งพอลิงก์เมื่อภาพ
ค่ะ
macro นะครับมาสู่ภาคของ valuation ของ CPF เนี่ยนะครับต้องยอมรับว่าราคา CPF ปัจจุบันเนี่ยราคาใกล้เคียง book มากเลยนะ ราคาใกล้เคียงกับมูลค่าทางบัญชีนะครับ
<chuckles> ค่ะ
1.14 เท่านะครับแล้วเมื่อเปรียบเทียบกับทาง ROE นะครับแล้วว่าผลตอบแทนผู้ถือหุ้นนะครับแล้วว่าประมาณสัก10%นะครับ ROE ประมาณ
ค่ะ ค่ะ
10%นะครับ
8.68
นะครับแล้ว PE ประมาณสัก 13 เท่านะครับหมายความว่าในภาวะที่
ค่ะ
ถ้า based on ตัวเลขของปีแล้วเนี่ยนะครับ 2015 นะครับที่บริษัทประกาศออกมาแล้วเนี่ยนะครับสังเกตนะครับว่าอยู่ใน cycle ที่เรียกว่าไม่ใช่ขาขึ้นนะครับบริษัทนี้ก็เทรดปัจจุบันอยู่ในภาวะที่ไม่ใช่ cycle ขาขึ้น ถ้า cycle ของฟาร์มเป็นขาขึ้นขึ้นมาเนี่ยเข้าใจว่าบริษัทเนี่ยน่าจะมี PE ที่ถูก related มากกว่านี้นะครับ
อืมน่าจะสูงเพิ่มมากขึ้นกว่านี้ได้ใช่ไหมคะแสดงว่าราคาปัจจุบันเนี่ยเป็นราคาที่ลงทุนได้
ใช่ครับครับ ใช่ครับ
ใช่ไหมคะแล้วก็รอสำหรับ
ครับ
cycle ที่จะมาซึ่งคุณวิศิษฐ์มองว่าฟาร์มเนี่ยดี
ครับ
นะคะ feed นี่
จะเป็น question mark อยู่นะครับ
ก็ ยังมี question mark ว่ามันจะดีหรือเปล่า
ครับ ใช่ครับ
นะคะ
ส่วนตัว food เนี่ยก็เป็นตัวที่เรียกว่า stabilize นะครับทำให้ตัว
ค่ะ
margin ของเขาไม่แกว่งนะครับอย่างที่เรียนนะครับว่าตัวกำไรขั้นต้นของเขาเนี่ยใน
อือฮึ
20 ไตรมาสย้อนหลังเนี่ยแกว่งว่า 8-18% เลยนะครับ
ค่ะ
ซึ่งถือว่าเป็นการแกว่งตัวที่สูงมากครับ
อืมค่ะสิ่งหนึ่งนะคะที่คุณอดิเรกบอกชัดเจนนะคะว่าเป้าหมายก็คือต้องติดให้ได้สำหรับ1ใน top 5 ที่เป็นธุรกิจผลิตอาหารครบวงจรแล้วก็จัดจำหน่ายด้วยนะคะก็มี volume ติด1ใน 5 ให้ได้อันนี้คือเป้าหมายของทางบริษัทนะคะที่จะไปและโดยเฉพาะในอีก5ปีข้างหน้าก็คือรายได้จากต่างประเทศเนี่ย
ครับ
75% นะคะอีก 25% ก็เป็นในประเทศและเขาก็จะไปลงทุนในประเทศเกิดใหม่ก็คือจะไปลงทุนตั้งแต่ฟาร์มเลยนะคะอาจารย์คะฟาร์มเนี่ยถือว่าเขาจะลงทุนแบบตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำแล้วก็ปลายน้ำเลยนะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็ประเทศที่เจริญแล้วเนี่ยเขาจะไปในรูปแบบของ food มากกว่า
อืม
ก็คือไปกิน margin ที่มากขึ้น
ครับ
อาจารย์มองจุดแข็งศักยภาพของเขาเนี่ยในการแข่งขันยังไงบ้างคะสำหรับ CPF
ก็จริงๆต้อง CPF ต้องถือว่าเขาก็เก่งนะ
ค่ะ
เป็นระดับโลกได้นะฮะในด้านเทคโนโลยีในด้านการบริหารอะไรต่างๆเพียงแต่ว่าอย่างที่ว่าเนี่ยคือว่าเป็นธุรกิจยากลำบาก พอธุรกิจยากลำบากเนี่ยขนาดเก่งก็ยังลำบาก
ไม่ได้ได้เงินมาง่ายๆอย่างนั้นใช่ไหมอาจารย์
ไม่ได้ได้เงินได้ง่ายแล้วก็ การขยายไปเนี่ยจริงๆถ้ากระจายกันไปทั่วหมดเนี่ย เรื่องของ economy of scale อะไรต่างๆก็มีไม่มากหรอกเพราะว่ามันไม่สัมพันธ์กันอาหารเนี่ยเป็นพวก farm feed อะไรนี้มันเป็นอะไรที่เขาเรียกว่า มันต้อง อาศัยความน้ำหนักอาศัยอะไรต่างๆมันไม่สามารถจะมาบอกอ้าวเฮ้ยเราสั่งซื้อทีเดียวใช่ไหมแล้วก็จะกระจายไปทุกประเทศอะไรมันไม่เกี่ยวเพราะว่ามันไกลอ่ะคือคุณเอาเรือขนไปมันก็ไกลมันก็แพง คุณทำไม่ได้พูดง่ายๆคือ ไอ้ตรงนี้มันไม่ค่อยมีมากเทคโนโลยีมีระบบมีนะแต่ว่าอย่างอื่นก็ไม่มีมากนะแต่แล้วก็จริงๆผมคิดว่า
ค่ะ
คือในแต่ละท้องถิ่นเนี่ยนะฮะเขาก็มีตัวใหญ่ของเขาแหละใช่ไหมตัวใหญ่ที่ใหญ่กว่าเรา
อืม
อะไรต่างๆก็เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ได้เปรียบอะไรมากมันเหมือนกับว่าเรากำลังมี portfolio มากกว่า มีหุ้นที่นั่นที่นี่ที่นี่ที่นี่ที่แต่ละตัวมันก็ต้องดิ้นรนของมันเองเป็นส่วนใหญ่ไม่ใช่ว่าแปลว่าเราจะไปช่วยทำให้มันกำไรดีนู่นนี่มันไม่ค่อยได้หรอกใช่ไหมเพียงแต่เราโอเค
ค่ะ
เราไปซื้อแล้วเราก็ใส่เทคโนโลยีเข้าไปอะไรเข้าไปมันก็เก่งขึ้นมาแต่ไม่ได้เก่งที่สุด
ค่ะ
อาจจะมีคู่แข่งในประเทศเขาก็เก่งอยู่แล้วอะไรต่างๆหรือแม้กระทั่งเก่งก็ตามเนี่ย ก็ถึงเก่งก็ตามคุณก็ยังไม่สามารถที่จะทำให้มันดีได้ถ้าธุรกิจมันแย่หมดถ้ากุ้งมันตายเยอะมันนู่นนี่
ค่ะ
คุณก็ทำกำไรไม่ได้
อ่าใช่
ใช่ไหมเพราะนั้นมันเป็นอะไรที่ลำบากแต่ว่าอย่างที่ผมว่าเนี่ยคือ ตัวที่แบบว่าจะพอไปได้ที่กำไรดีหน่อยก็คืออาหารแต่อาหารมันก็ยังเล็กจะมันเล็กเกินไปที่จะบอกว่าสร้างความแตกต่างใช่ไหมและการที่จะไป
ใช่ค่ะ
พูดง่ายๆไปอะไรไป ขายไปทั่วโลกอะไรอาหารไทยไปทั่วโลก ผมก็ไม่ง่ายเพราะเรื่องอาหารนี่มันเป็นเรื่องท้องถิ่นอะไรซะเยอะนะแล้วก็คู่แข่งก็มีเยอะ
อืม
นะ ก็แต่ว่าอย่างที่ว่าเนี่ยมีโอกาสที่ว่า อยู่ดีๆวันหนึ่งเนี่ยบังเอิญโลกมันเกิดอะไรขึ้นมาบางอย่างแล้วก็ หลายๆประเทศเลย
ของมันผลิตไม่ได้
ไม่ commodity คือ commodity นี่มันเป็นระดับโลกด้วยเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
ที่ผ่านมาหลายปีเนี่ยดูเหมือน commodity มันจะ แย่ ใช่ไหมแย่ไม่ค่อยดีสักปีเลยใช่มันเหมือนอาจจะตามน้ำมันตามพอน้ำมันลง ไอ้พวกนี้ก็ลงด้วยเพราะว่าบางทีเดี๋ยวนี้มันแทนกันได้นะ
ค่ะ
อาหารกับน้ำมันมันแทนกันได้ใช่ไหมถ้าน้ำมันแพงอาหารก็แพงตามน้ำมันถูกอาหารก็ถูกเพราะอาหารส่วนหนึ่งก็ไปทำเป็นพลังงานเป็นอะไรต่างๆเพราะนั้นมันก็เลยพอคุณเจอสถานการณ์แบบนี้ว่าหนึ่งตัวอุตสาหกรรมก็ลำบากอยู่แล้วโดยธรรมชาติของมันใช่ไหม แต่ว่าโดยภาพใหญ่เองมันก็แย่ลง พอแย่ลงอย่างนี้แล้วมันไม่ใช่แย่แป๊บเดียวมันแย่หลายปีนะเพราะฉะนั้นทุกอย่างมันก็เลยดูแบบไม่สดใส
ค่ะ
ก็ต้องหวังว่าถ้าซื้อหุ้นตัวนี้ก็ต้องหวังว่าก็ต้องเก็บยาวๆระหว่างนี้ก็เก็บปันผลไว้ก่อนใช่ไหมแล้วก็รอดูจังหวะดีๆ
ค่ะ อืม
เพราะว่าถ้ามันดีปุ๊บราคาหุ้นมันจะบอกว่าอุ้ยวิ่งหมดเลย
อืม
ขึ้นไปเท่าตัวก็ยังไม่แพงเพราะว่าแต่ก่อนมันก็เป็นอย่างเงี้ย
มัน อย่างที่คุณวิศิษฐ์บอกใกล้บุ๊ก
ใช่ไหมมันไม่แพงมันดูไม่แพง
ค่ะ
พอขึ้นไปตอนนั้นคุณก็เป็นจังหวะว่าอ่ะให้ขายได้แล้วนะเพราะว่าได้กำไรเท่าตัวภายในเวลา 3-4 ปี คือมันคุ้มอยู่ในตัวแต่คุณต้องทนได้นะต้องทนได้รอไปเรื่อยๆหวังว่าวันนึงจะเกิดใช่ไหมแม้ว่ามันจะนานหน่อยหรืออาจจะไม่นานก็ได้อาจจะบอกว่า
ค่ะ
ให้ปีหน้าเนี่ยปีนี้แหละเริ่มเห็นละ แล้วพอมันเริ่มเห็นมันก็หุ้นก็ขึ้นไปก่อนละนะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าดูตามบุ๊กตามอะไรต่างๆมันก็โอเคมันไม่แพงค่อนข้างถูกด้วยซ้ำไปนะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เป็น คือพูดง่ายๆว่าจังหวะเนี้ยถ้าคุณอยากจะเล่นพวกนี้ก็เป็นจังหวะเหมือนกันว่าก็มันต่ำอย่างเงี้ยคุณจะไปซื้อตอนไหน ใช่ไหมมันจะเป็นอย่างนั้น
อืมค่ะ แต่อาจารย์มองว่าถ้าต่ำในลักษณะนี้ก็คือมองว่าราคาต่ำแล้วการที่2คือถ้าลงทุนเนี่ยก็คือเป็นปันผลแต่ถ้าจะรอในแง่ของราคาปรับตัวขึ้นแรงๆเนี่ยก็ต้องรอไซเคิลว่ามันมาหรือเปล่า
ใช่
community ใช่ไหมคะ
ซึ่งก็ไม่รู้เมื่อไหร่ใช่ไหมก็อย่างที่ผมว่าเนี่ยที่ผมพูดว่า10 ปีมีปีหนึ่งอาจจะเกินไปนิดหนึ่งอาจจะ 10 ปีมีสัก
ค่ะ
2-3 ปี
อืม
ที่แบบขึ้นมาดีอะไรเงี้ยนะซึ่งเราก็ไม่รู้จริงๆว่าเมื่อไหร่ใช่ไหม
ค่ะ อ๋อแต่เวลาอาจารย์ลงทุนหุ้นอาหารเนี่ยอาจารย์ดูอะไรบ้างคะ
คือหุ้นอาหารเนี่ยปกติผมไม่ชอบอยู่แล้วใช่ไหมเพราะว่า มันเป็นอะไรที่ ไม่สามารถจะมี competitive advantage ไม่สามารถจะไปห้ามคนอื่นผลิต
อ๋อ
ไม่สามารถจะห้ามคนอื่นขาย ใช่ไหมไม่สามารถจะบอกว่าถ้าคุณขายคุณก็เจ๊ง ใช่ไหม มันต้องเป็นอะไรที่คุณมีอำนาจทางการตลาดเช่นคุณเป็นภัตตาคารที่ดีๆหรือคุณเป็นอาหารที่แบบว่าให้คนอื่นผลิตไม่ได้ เป็นอาหารแบบ สำหรับเด็กอ่อนที่คุณภาพดีมาก ใช่ไหมอะไรคืออะไรทำนองนี้นะมันต้องมีลักษณะอย่างนั้นที่
อืม
ทำให้คนบอกเขาเลือกที่จะซื้อยอมจ่ายแพงได้ แต่ว่าอาหารที่ทำอยู่ทุกวันนี้ของ CPF มันเป็นอาหารกินประจำวัน มันไม่มีลักษณะแบบนั้น
อือหือไม่มีอะไรพิเศษ
ไม่มีอะไรพิเศษ
ใครผลิตก็ได้
ใช่ไหมมันก็การที่จะไปแย่งตลาดไปอะไรต่างๆเพิ่มเติมอะไร จุดอย่างมากก็คือผลิตเพื่อส่งออกเป็น
ค่ะ
OEM บ้างอะไรบ้างหรือถึงแม้ส่งออกยี่ห้อตัวเองมันก็ไม่ได้สูงมากเพราะว่า
แล้วที่มันเขาสามารถทำได้ตั้งแต่ต้นน้ำ กลางน้ำปลายน้ำที่ทำบริหารจัดการเรื่อง margin ได้อาจารย์ให้คุณค่าตรงนี้ไหมคะ
คงไม่มากเพราะว่าจริงๆผมว่าอาหารเนี่ยคุณซื้อมาจากที่ไหนราคาไม่ต่างกันมาก
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าเราผลิตไก่แล้วเราจะสามารถซื้อไก่ได้ถูกไม่ใช่ ไอ้ธุรกิจผลิตอาหารยังไงก็ต้องตีราคาไก่เท่ากันนะคนอื่นจะผลิตจะไปซื้อ เขาก็ซื้อได้ราคาเท่ากันนะคุณไม่สามารถจะบอกว่าของเราถูกกว่าเพราะเราเอาของเราเอง ใช่ไหมเหมือนกันเพราะว่า มีคนพร้อมขายคุณเองคุณก็พร้อมขายในราคาเท่ากันให้กับคู่แข่งที่ไปผลิตอาหารเพราะมันเป็นธุรกิจที่เรียกว่าแข่งขันสมบูรณ์
ค่ะ
นะไก่ทุกตัวเนี่ยราคาเท่ากันไม่ว่าจะผลิตจากไหนก็ตาม ใช่ไหมเพราะฉะนั้นนิดเดียวอะคือว่าถ้าคุณตั้งโรงงานอาหารอยู่ใกล้โรงงานฆ่าสัตว์ แต่ความจริงเขาก็ไม่ตั้งหรอกใช่ไหมก็ไม่มีประโยชน์คือประโยชน์ส่วนนี้เรื่องต้นทุนเนี่ยผมว่าไม่ใช่มันขึ้นอยู่กับว่าใครผลิตได้มาก
เชื่อต้นทุน ค่ะ
ถ้าคุณผลิตได้มากต้นทุนคุณอาจจะถูกเพราะคุณซอสคุณตั้งโรงงานอะไรมันคุ้มกว่า
คือธุรกิจนี้มันอยู่ที่ปริมาณการผลิต
ใช่
มันถึงจะคุ้มทุน
ใช่เรื่องอาหารนะฮะ
อาจารย์ถึงบอกว่ามันเหนื่อยแล้วก็คู่แข่งเยอะ
มันเหนื่อย ใช่
ค่ะ
แล้วก็แบบว่าการจะไปสร้างแบรนด์อาหารที่คนจะหยิบ ซื้อเนี่ยมันยาก
ค่ะ
จะมาคุณทำเกี๊ยว ก็มีเกี๊ยวจากเครื่องอื่นมาคนก็ไม่สนใจใช่ไหมไม่สนใจมากหรอกว่ายี่ห้ออะไร
อืม
ใช่ไหมเพราะเดี๋ยวนี้เขาผลิตได้เกือบเท่ากันหมด
ค่ะ
ใช่ไหม
เอาละค่ะคุณผู้ชมคะฟังกันไปค่อนข้างจะชัดเจนทีเดียวนะคะในเชิงของหุ้นที่จะตีมูลค่าออกมาแล้วก็ในเชิงของไซเคิลใหญ่ๆนะคะที่อาจารย์นิเวศวิเคราะห์ให้เราฟังรวมไปถึงวิธีการดูด้วยว่า CPF เวลาที่จะลงทุนเนี่ยก็มี 4 ปัจจัยอย่างที่คุณวิศิษฐ์บอกไปนะคะยังไงก็น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับใครที่ตอนนี้อยากจะเลือกหุ้นที่ราคาปรับลงมาเยอะๆนะคะก็แล้วแต่ว่าท่านนั้นวัตถุประสงค์นั้นถือเพื่ออะไรนะคะวันนี้ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะสำหรับดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากรนักลงทุนหุ้นคุณค่าและดร.วิศิษฐ์ องค์พิพัฒนกุลนะคะนักวิเคราะห์หุ้นคุณภาพนะคะแขกประจำรายการของเราวันนี้ขอบพระคุณมากๆนะคะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
พบกันใหม่นะคะสำหรับวันพุธหน้านะคะเวลา 13 น.ถึง 14 น.นะคะวันนี้ดิฉันลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ